สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้พาวก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ ก็คือ GLUTA MA-DE นั่นเองค่ะ GLUTA MA-DE นะคะ พิเศษยังไงก็คือทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอมชมพู ภายในกี่วันบางคนถามว่า GLUTA MA-DE เนี่ยขาวภายในกี่วันพาวมั่นใจและ confirm ได้เลยว่า 3-7 วันแรกเนี่ย คนที่ยังเห็นผลช้าที่สุดก็จะผิวลื่นนุ่มนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาจับไปเนี่ยผิวลื่นๆเลย แต่สำหรับคนที่เห็นผลดีเยี่ยมนะคะ อย่างเช่นพาวเลยก็คือถ้าพาวเนี่ย3-7 วันหรือ 7-14 วันนะคะ confirm ได้เลยว่า GLUTA MA-DE เนี่ยช่วยทำให้พาวเนี่ยผิวขาวอมชมพูกระจ่างใสขึ้นจริงๆกระปุกหนึ่งนะคะบรรจุ 30 เม็ดนะคะ ในราคา 590 บาทถูกมากๆเลย แล้ว GLUTA MA-DE เนี่ยมีกลิ่นหอมอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวพาวจะดมให้ดูอีกทีนึง GLUTA MA-DE มีกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่ค่ะ ดมกี่ทีก็ชอบนะคะ ดมกี่ทีก็หอมนะคะ
กล้อง10มิติเหรอคะได้กลิ่นด้วย
เป็น กลูต้านะคะ ชนิดเม็ดนั่นเองค่ะ ก็ราคา 590 บาทนะคะ ไปหาซื้อกันนะคะ จะบอกว่าดีจริงๆนะคะพา confirm ช่วยให้ผิวขาวนะคะ เป็นมาแรงติดกระแสมากนะคะ ในตอนนี้พริตตี้นางแบบนะคะ หรือว่าเน็ตไอดอลเนี่ยก็ทานมาเด้กันเนาะ ก็อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ